สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่53 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ แบ่งปันยามเย็นวันนี้นะคะพี่จ๋าพบเจอกันที่5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะพี่เรามาดูหมายเลขที่1นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่1ค่ะพี่เป็นปรกเนื้อชินนะคะพี่จ๋าเป็นพระปรกเนื้อชินหมายเลข1ค่ะ ปรกเนื้อชินเก่านะคะพี่จ๋า ปรกเนื้อชินหมายเลขที่1ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะหมายเลขที่2เป็นพระวัดรังสีพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ ด้านในนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักค่ะปิดทองนะคะพี่ พระวัดรังสีมาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ได้เลยค่ะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะหมายเลขที่2 300 บาทค่ะ หมายเลขที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านหมายเลขที่3ค่ะ เก่าๆนะคะพี่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านหมายเลข3 300 บาทค่ะ หมายเลขที่4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะพี่จ๋าเก่าๆนะคะ1องค์300 บาทนะคะพี่จ๋าใต้ฐานตอกเลข94ค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข4ค่ะ หมายเลขที่5เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะพี่จอบเล็กพ่อเงินหมายเลข5นะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยนะคะพี่ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินหมายเลขที่5นะคะ300 บาทค่ะพี่จ๋าหมายเลข5ค่ะ หมายเลขที่6เป็นพระนางพญาค่ะพี่นางพญามีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมาโชว์หมายเลข6ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระนางพญาหมายเลขที่6ค่ะ 300 บาทนะคะพี่หมายเลข7เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ อาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นปี07ค่ะพี่เป็นเหรียญรุ่น2นะคะพี่จ๋า เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น2 300 บาทหมายเลขที่7ค่ะ หมายเลขที่8เป็นหลวงปู่ทวดนะคะจากพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดปู่ดู่หมายเลข8ค่ะพี่ แบ่งปันที่300 บาทหมายเลขที่8ค่ะ หมายเลขที่9เป็นพระพรหมนะคะจากพระพรหมเนื้อผงหลวงปู่ดู่ค่ะ ด้านหลังมีร่องรอยการจานเป็นลายเป็นรอยแบบนี้นะคะพี่ หลวงปู่ดู่หมายเลข9พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นพระพรหมนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลขที่9ค่ะ หมายเลขที่10ค่ะพี่เป็นพระกิ่งเก่าเนื้อทองผสมนะคะ พระกิ่งเก่าเนื้อทองผสมค่ะพี่หมายเลข10ค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทหมายเลขที่10ค่ะ11นะคะพี่11เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะพี่2459เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่300 บาทหมายเลข11ค่ะ12เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่ พระรอดเนื้อดินหมายเลข12ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข13เป็นพระพรหมนะคะพี่พระพรหมมีรอยจานหน้าหลังนะคะพี่ เก่าๆนะคะพี่จ๋าพระพรหมค่ะมีร่องรอยการจานนะคะพี่ จานหลังเต็มแบบนี้เลยค่ะแบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่เป็นพระพรหมหลังจานค่ะ หมายเลขที่14เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะพี่ ปิดตาเนื้อผงหลวงปู่สุข300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ หมายเลขที่14นะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงหลวงปู่สุขค่ะ15นะคะพี่จ๋าเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะพี่ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่15ค่ะ16ค่ะพี่16เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยานะคะพี่จ๋าเขาบอกว่าเป็นเนื้อเงินนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงยานะคะพี่จ๋าแม่บ้านสอบถามจากเจ้าของเขามาค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ๋าเนื้อเงินลงยาหมายเลข16ค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาทค่ะ17นะคะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงยาเช่นกันค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลข17นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะหมายเลข18เป็นพระหน้านกฮูกเนื้อตะกั่วค่ะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่เป็นพระหน้านกฮูกเนื้อตะกั่วหมายเลข18ค่ะ300 บาทนะคะพี่หมายเลขที่18ค่ะ19เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่จ๋า เขียนว่านพเก้านะคะพี่พร้อมการเลี่ยมเก่านะคะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมเก่าไว้เลี่ยมใช้งานนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ เหรียญเก่านะคะพี่จ๋า มาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเขาเลี่ยมใช้นะพี่องค์นี้ค่ะ พ่อสุดหมายเลข19 300 บาทค่ะหมายเลข20เป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่เป็นเหรียญกันภัยค่ะ เหรียญกันภัยหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่จ๋าเหรียญสภาพใช้ค่ะพี่ 300 บาทหมายเลขที่20ค่ะ21เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่จ๋าผงสุพรรณมีแร่ดอกมะขามเก่าๆนะคะพี่ ผงสุพรรณค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่21ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระผงสุพรรณ300 บาทค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่21นะคะ22เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่พ่อเงินปี15ค่ะ2515หลวงพ่อเงินนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ หมายเลขที่23เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่รูปหล่อเก่าค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋า ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้นะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม300 บาทหมายเลข23ค่ะ24เป็นชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ ชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ300 บาทหมายเลข24ค่ะ25เป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมปี17นะคะพี่เป็นเหรียญกระไหลทองมีร่องรอยการต่อโค้ดค่ะพี่จ๋า เหรียญเจริญพรพร้อมเลี่ยมนะคะพี่หลวงปู่ทิมปี17ค่ะปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะพี่ หมายเลข25ค่ะพี่26เป็นเหรียญเจริญพรเช่นกันค่ะพี่องค์นี้สภาพใช้เลยนะคะพี่จ๋าปี17ค่ะ หมายเลข26นะคะพี่จ๋าเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่300 บาทหมายเลข26ค่ะ27เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข27ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลข27 300 บาทนะคะพี่28เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะพี่ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะเป็นรูปถ่ายอัดกรอบมาแบบนี้นะคะพี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรค่ะพี่จ๋า รูปถ่ายหลวงพ่อกวยหมายเลข28 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ29เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า ปู่ทวดเนื้อว่านเนื้อเก่าๆเลยค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนื้อเก่าฟูนะคะพี่จ๋าสวยๆค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ หมายเลขที่30นะคะพี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่เตารีดหลังตัวหนังสือนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดค่ะ เตารีดหลังตัวหนังสือ300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลข31นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดหลวงพ่อชัยโยนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อชัยโยค่ะพี่ด้านหลังนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นหลวงสมเด็จโตค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อชัยโยหลังสมเด็จโตค่ะพี่จ๋า เหรียญหล่อเก่าๆนะคะพี่ แบ่งปันอยู่ที่300 บาทหมายเลข31ค่ะ32เป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าเนื้อหามาเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข33ค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขที่32นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะพี่33เป็นวัดเกตนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกต300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่หมายเลข33ค่ะ34ค่ะพี่จ๋าแตกลายงานนะคะพี่องค์นี้เป็นหมายเลขที่34ค่ะ มีร่องรอยการแตกลายงาเก่าๆค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข34นะคะพี่ แตกลายงาเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋ามันๆนะคะ300 บาทค่ะพี่จ๋าหมายเลข34ค่ะ35นะคะพี่นี่ค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลข35ค่ะพี่ เก่านะคะพี่จ๋าเป็นอกร่องนะคะพี่1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะพี่จ๋า หมายเลข35นะคะ36มาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ๆรับไปพร้อมใช้ค่ะพี่300 บาทสุดคุ้มนะคะได้เลี่ยมด้วยค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข35นะคะพี่จ๋า มาในเลี่ยมค่ะพี่1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางนะคะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ อ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่53ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า